เพราะเห็บหมัดไม่ใช่แค่หยิบออกแล้วจะหายไปนะครับ เห็บหมัดร้ายกาจยิ่งกว่านั้นมาก เป็นภัยใกล้ตัวที่คอยทำลายน้องหมาเราอย่างได้แบบคาดไม่ถึงเลย รู้หรือเปล่าว่าเห็บตัวเล็กๆเนี่ยที่พวกมันสามารถทำอันตรายน้องหมาได้ตั้งแต่การเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆจนไปถึงโรคที่อันตรายถึงชีวิตเลย น้องหมาที่มีอาการผิวหนังอักเสบแพ้น้ำลายเห็บจะมีตุ่มแดงขึ้นที่ผิวหนังหรืออาจจะขนร่วงได้ ซึ่งเกิดมาจากอาการคันนั่นเอง โดยขนจะร่วงแบบหย่อมๆ เมื่อเกามากๆก็อาจเกิดการอักเสบติดเชื้อตามมาได้ และเนี่ยก็พบได้บ่อยในน้องหมาหลายๆตัวเลย เคยสังเกตกันบ้างไหม เลือดจาง เมื่อเห็บหมัดกินเลือดน้องหมา น้องหมาก็มีโอกาสที่จะเลือดจางได้ โดยน้องหมาที่มีอาการเยื่อเมือกซีด เบื่ออาหารซึมมีไข้ ม้ามโต ปัสสาวะมีสีเปลี่ยนไป มีสีเป็นน้ำตาลนะครับ เยื่อเมือกสีเหลืองดีซ่าน หัวใจจะเต้นเร็วขึ้น หายใจเร็ว ซึ่งคุณหมอต้องทราบก่อนนะครับว่าน้องหมาป่วยเป็นโรคอะไรได้จากการตรวจเลือดเท่านั้น โอ้ น่ากลัวมากๆเลย เห็บหมัดทำให้น้องหมาเป็นพยาธิเม็ดเลือดได้นะครับ ถ้าลองค้นหาคำว่าพยาธิเม็ดเลือดในอินเทอร์เน็ตดูแล้วก็เชื่อว่าเชื่อเป็นโรคที่เกิดจากเห็บหมัดที่พบได้บ่อยมากๆ อาการของโรคก็จะมีไข้สูงนะครับ ซึม ไม่อยากกินอาหาร ไม่อยากเคลื่อนไหว โลหิตจาง เห็บทำให้น้องหมาเป็นอัมพาตได้ หลายคนฟังแล้วไม่เชื่อว่าเห็บตัวเล็กนิดเดียวทำให้น้องหมาเป็นอัมพาตได้นะครับ โรคอัมพาตเกิดจากการปล่อยสารพิษนะครับ ที่อยู่ในน้ำลายออกมาทำลายระบบประสาททำให้น้องหมามีอาการขาอ่อนแรงเฉียบพลัน โดยเฉพาะขาหลัง ความรุนแรงนี่ขึ้นอยู่กับความไวของการรับพิษในร่างกายของน้องสุนัขตัวนั้นๆนะครับ ปริมาณของพิษ อายุของน้องและระบบภูมิคุ้มกันร่างกายของน้องเอง อาการที่สังเกตได้คือหมาจะก้าวขาหลังแบบไม่สัมพันธ์กันนะครับ เห่าไม่มีเสียง เดินขาลากหรือจะอาเจียนหายใจผิดปกติ ไม่มีแรงลุกและเป็นอัมพาตในที่สุดนะครับ เห็นได้ว่าโรคร้ายที่เจ้าเห็บเนี่ยนำมาเนี่ยมันเยอะแยะจริงๆนะครับ สามารถนำน้องหมามาสู่เป็นโรคอัมพาตได้ด้วยนะครับ ถ้าน้องหมาของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงนะครับ แนะนำให้หาแอนตินอร์มาลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัข แนะนำให้กินควบคู่กับแคลเฟกเพื่อเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกและบำรุงระบบประสาทโดยรวม ทำให้น้องหมาฟื้นตัวจากอาการเจ็บป่วยและกลับมาเดินได้อีกครั้ง ด้วยรักและหวังดีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ